สวัสดี SME ทั่วประเทศที่พร้อมติดปีกครับ SME ติดปีก by KSME Care วันนี้ จะสานฝันธุรกิจ SME ทั่วประเทศ ที่ต้องการสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ ด้วยการติดตามบริษัท CMAS Corporation จำกัด ผู้ผลิตหมึกพิมพ์แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย กับการเดินทางเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ MAI จุดหมายแรกวันนี้ ผมขอแวะมาแนะนำบริการดีๆ จากพันธมิตรทางธุรกิจของ SME ทั่วประเทศ ธนาคารกสิกรไทยสาขาบางซ่อนครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณก้องครับ
โอ้ ผู้การสวัสดีครับ
กสิกรไทยยินดีรับใช้ครับสวัสดีครับ
โอ้โห รถไฟฟ้ากำลังจะสร้างเลยนะครับ
ครับกำลังสร้าง
สาขาบางซ่อนก็จะมีรถไฟฟ้าอยู่ข้างหน้าเลยไม่ทราบว่าตอนนี้ลูกค้าของกสิกรสาขาบางซ่อนนี่ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มธุรกิจแบบไหนครับ
ใช่ใช่ใช่ สาขาบางซ่อนนะครับพอจะกลุ่มได้เป็นสามกลุ่มนะสองกลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มคหบดี
ครับ
นะครับแล้วก็ร้านค้าอาคารพาณิชย์กลุ่มที่3เนี่ยเป็นกลุ่มอาคารสำนักงานซึ่ง
ครับ
เป็นที่ตั้งของบริษัทขนาดกลางและขนาดใหญ่
อยู่กันกี่คนพี่ที่นี่ครับ มีเจ้าหน้าที่
ของเรามีเจ้าที่อยู่ทั้งหมด8คน
ครับ
นะครับ ทุกคนอัธยาศัยดีนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสและพร้อมจะให้บริการลูกค้า
ฮะ ผู้การครับ แต่วันนี้ครับรายการ SME ติดปีกของเราเนี่ย ขออนุญาตพาคุณผู้ชมไปพบกับบริษัท
ครับ
CMAS Corporation นะครับ
ครับ
RM ผู้ดูแลอยู่ไม่ทราบอยู่ที่ไหนครับ
อ๋อดูครับผู้ดูแลเขารอคุณก้องอยู่แล้วครับเชิญครับทางนี้ครับ
สวัสดีครับ พี่ชิวัฒน์นะครับ ครับ โอ้ วันนี้ต้องขออนุญาตพี่ครับ พาคุณผู้ชมของผมเนี่ยไปทำความรู้จักกับ CMAS Corporation นะครับ
อ๋อบริษัทซีแม็กเป็นบริษัทที่น่าสนใจมากนะครับเป็นโรงงานผลิตหมึก จะมีโรงงานเป็นของตัวเองบริษัทเดียวในประเทศไทยนะครับ
ครับ
แล้วอยู่บริเวณนี้เองใกล้ๆนี้เดินไปดูได้เลยครับ
ครับไปเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
และด้วยความช่วยเหลือของคุณชูวัฒน์วันนี้เรามีโอกาสมาที่บริษัท CMAS เพื่อที่จะมาพบกับคุณพีรศักดิ์ทองนรินทร์ผู้บริหารบริษัท SME ผู้เขย่าวงการหมึกพิมพ์ และสินค้าไอทีของประเทศไทย ที่กำลังจะยิ่งใหญ่ไปทั่วโลก
ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของหมึกพิมพ์สำหรับเครื่องพิมพ์ทุกระบบนะฮะภายใต้แบรนด์โคแม็กซึ่งทั่วออฟฟิศผมคิดว่ามีหมึกของผมทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ ฮะ
เพียงแต่ว่าคนใช้ไม่ได้สังเกตนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น หมึกสำหรับเติมเข้าไปในแท้งตอนนี้ตลาดจะเติบโตค่อนข้างมาก แล้วผมจะมีตัวกระดาษสำหรับพิมพ์ภาพถ่ายนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็พิมพ์ภาพถ่ายเก็บได้ 70 ปี
ครับ
อย่างนี้ลูกค้า มีถ่ายรูปมาแล้ว พิมพ์ที่บ้านแล้วก็เก็บเป็นอัลบั้มไว้ 70 ปีได้เลย
น่าจะเป็นความภูมิใจของคุณพีเลยครับ เพราะว่าไปออฟฟิศไหนไปบ้านไหนควรจะมีของของคุณพีอยู่ในนั้นหมดทุกอย่าง
ครับก็อยากให้คนไทยฮะช่วยสนับสนุนสินค้าไทย
ครับ
นะครับเพราะว่าเราก็สามารถผลิตสินค้าที่มีคุณภาพระดับสากลได้ แล้วก็มาไว้บริการ คนในประเทศแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็มีส่งออกครับ
ราคาต่างจากของ original เยอะไหมครับ
ขึ้นอยู่กับประเภทของเครื่องพิมพ์นะครับ ถ้าเป็น inkjet ต่อแท้งเนี่ยประหยัดกว่า
ครับ
500% ขึ้นไป ครับเพราะว่าคุณก้องซื้อตลับหมึกมาใช้หมึกที่มากับตลับเนี่ยมีประมาณ
500%
15 ซีซี
ครับ
นะฮะของผมเนี่ยให้ 400 ซีซีเลยหมด 1 แท้งนะครับหมึกหมด 1 แท้งเนี่ยเท่ากับซื้อหมึก original อย่างน้อยเนี่ย 2-4 หมื่นบาท ขึ้นอยู่กับราคาหมึกแต่ละรุ่นครับส่วนถ้าเป็นพวกเลเซอร์นะครับก็ ประหยัดกว่ากันประมาณ 40% ขึ้นไป ตอนนี้เราต้องช่วยการรักษาสภาพแวดล้อมนะครับ
ครับ
คือบางครั้งเนี่ยเราซื้อเครื่องพิมพ์มาราคาไม่แพง แต่ซื้อหมึกแพงมากเลย ใช้หมดแล้วโยนทิ้งหลักการของหมึกของเราก็คือเป็นหมึกทดแทน ลักษณะก็คือว่าหมึกหมดสามารถเก็บตลับนั้นมาเติมใหม่ได้หมึกหมดสามารถที่จะ
ครับ
เอาเครื่องพิมพ์นั้นมาต่อแท้งเลย โดยไม่ต้องซื้อตลับบ่อยๆ
ครับ
มันก็เป็นขยะในโลกใบนี้เหมือนกัน เพราะว่าทุกคนใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งประมาณนี้ครับ
โอ้โหพี่ชูนี่ได้3อย่างด้วยกัน
ครับ
ครับ
1คือสนับสนุนของไทย
ครับ
ครับ
2นี่โลกสีเขียว3ประหยัดตังค์อีกด้วย
ครับ ครับ
ต้องขอบคุณที่พามาจากคุณพีนะครับ
ครับ
เมื่อหมึกพิมพ์ประสบความสำเร็จอย่างงดงามคุณพีรศักดิ์ไม่ได้หยุดแต่เพียงแค่นั้นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ภายใต้แบรนด์ Vox จึงเกิดขึ้นเพื่อเพิ่มยอดขายและพร้อมบุกตลาดสากล
เราก็เห็นว่าพฤติกรรมของคนปัจจุบันก็จะอยู่กับเทคโนโลยีตลอดเราเห็นว่าขึ้นรถไฟหรืออะไรก็จะมีคนใช้โทรศัพท์มือถือใช้โน้ตบุ๊กตามร้านกาแฟต่างๆ
ครับ
ผมก็เห็นว่าตลาดตรงนี้มันเติบโตค่อนข้างมาก
ครับ
ประกอบกับหมึกของเราเนี่ยมีส่วนแบ่งตลาดค่อนข้างสูงแล้วตลาดมันค่อนข้างจะโตตามระบบของมันละเราก็เลยหันมาพัฒนาอุปกรณ์เกี่ยวกับมือถือกล้องแล้วก็ LCD TV ต่างๆ
ถ้าตอนนี้มือถือนี่ยอดประมาณเท่าไหร่
จากข้อมูลวิจัยตลาดเนี่ยพบว่า มือถือถูกจดทะเบียนอยู่ประมาณ 85 ล้านเครื่อง
85 ล้านเครื่อง
มากกว่าจำนวนคนไทยตัวนี้เทรนด์มาแรงครับ ปัจจุบันนี้คนใช้มือถืออยู่บนรถบ้างอยู่ที่ทำงานบ้างยังไม่ถึงบ้านแบตเตอรี่หมดซะก่อน ตัวนี้เรียกว่า
ครับ
Walk Power จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ คอนเซ็ปต์มันก็คือว่าแบตเตอรี่กำลังจะหมดเนี่ยเสียบเข้าไป นะครับก็ใช้ต่อได้อีกประมาณ 3.5 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงครึ่ง
อ๋อครับ
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์สำหรับโน้ตบุ๊กกระเป๋าโน้ตบุ๊กของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเน็ตบุ๊ก
ครับ
ก็จะเป็นกระเป๋าที่เราใช้ material ที่แตกต่างกับ
ครับ
กระเป๋าทั่วไป นะครับก็
ข้อดีของกระเป๋านี่คือ
คือกันน้ำได้ครับ
ครับ
หมายความว่าถือตากฝนได้นะครับห้ามไปโยนนะครับ แล้วก็
<laughs>
กันกระแทกได้อย่างดีเพราะเป็น material ที่แตกต่างในตลาดไม่มีนะครับ
ครับ
เป็น PVC อย่างดีนะครับ
อ๋อ gadget ต่างๆของแบรนด์ Vox นั้นถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อตอบรับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่คลั่งไคล้ในสินค้า IT และ mobile phone ประเภทต่างๆซึ่งนั่นหมายถึงการมองเห็นโอกาสทางธุรกิจมูลค่ามหาศาลหากเทียบกับความต้องการของผู้บริโภคในปัจจุบัน แต่ไม่เพียงแค่นั้นคุณพีรศักดิ์ยังเปิดตลาดสินค้า character เพื่อดึงดูดความสนใจจากคนทุกเพศทุกวัยด้วยการเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพื่อผลิตสินค้าแบรนด์ character ต่างๆในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียวครับ ทำไมถึงต้องซื้อทุกแบรนด์ขนาดนี้ครับ
คือเราคิดว่าหลังจากที่เราพัฒนาคอมพิวเตอร์ให้ครบวงจรแล้วต้องการ market share อันดับหนึ่งเนี่ยเราคงต้องครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด
มีทุกอย่างแม้กระทั่ง
คีย์บอร์ดครับ
คีย์บอร์ด ลิขสิทธิ์พวกนี้เราเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยหรือเปล่าฮะ
ลิขสิทธิ์พวกนี้ในหมวดของ Computer and Digital Accessory ก็จะเป็นเจ้าเดียวที่ผลิตสินค้าพวกนี้ประเภทนี้ได้ ผมเองพัฒนาสินค้า license พวกนี้ไม่ได้ขายเมืองไทยอย่างเดียวบางทีต่างประเทศเขามี license อยู่อย่างมาเลเซียเขามี license คิตตี้อยู่เขานำเข้าจากผมได้เลย
ครับ
ผมก็ส่งออกได้ง่ายขึ้น
อ๋อ และครั้งแรกกับโอกาสพิเศษที่ผมและคุณผู้ชมจะได้เข้าไปดูถึงโรงงานผลิตหมึกแห่งเดียวของประเทศไทยและความมั่นใจของคุณพิรศักดิ์ในศักยภาพธุรกิจของเขาติดตามชมช่วงหน้าครับ ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่นี่ครับโรงงานอิงบอร์ดแลนด์ซึ่งเป็นโรงงานผลิตน้ำหมึกสำหรับเครื่องพิมพ์ทุกชนิดภายใต้แบรนด์โคเม็กซ์ ซึ่งคุณพิรศักดิ์บอกเราว่านี่เป็นการเปิดประตูฐานกำลังการผลิตของโคเม็กซ์เป็นครั้งแรกสำหรับรายการของเราโดยเฉพาะครับ และนี่คือในส่วนของโรงงาน
ครับวันนี้ผมชวนกล้องมาดูในส่วนของการผลิตหมึก inkjet สำหรับเครื่องพิมพ์
ครับ
inkjet นะครับ
โอ้แล้วนี่โรงงานนี่แบ่งเป็นส่วนต่างๆยังไงบ้างครับเนี่ย
ครับก็จริงๆแล้วโรงงานของเราเนี่ยเป็นโรงงานแรกและโรงงานเดียวที่ผลิตหมึกสำหรับเครื่องพิมพ์ทุกระบบระบบ inkjet ระบบเลเซอร์ระบบ dot matrix หรือว่าฟิล์มต่างๆนะฮะครับเครื่องนี้จะเป็นเครื่องสำหรับการผสมหมึกตามสูตรต่างๆนะฮะซึ่งเครื่องพิมพ์ก็มีหลายยี่ห้อเราก็ผสมตามสูตรต่างๆที่แตกต่างไปแต่ละยี่ห้อ
ครับ ครับ ความพิเศษของเครื่องที่ต้องสามารถทำหมึกสำหรับ inkjet แล้วก็ต่างๆเนี่ยความพิเศษความเฉพาะอย่างของมันคืออะไร
หมึกแต่ละเครื่องพิมพ์แต่ละรุ่นนะครับสูตรหมึกไม่เหมือนกันความพิเศษของมันก็คือสูตรหมึกเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด
ครับ
อันที่สองเนี่ยเป็นส่วนของกระบวนการผลิตเราจะเห็นว่าเอ๊ะผสมหมึกเหมือนกับผสมน้ำหวานดื่มหรือเปล่า
ฮะ
อันนี้ไม่ใช่ครับ ยกตัวอย่างเช่นน้ำสำหรับผลิตหมึกเนี่ยก็ต้องเป็นน้ำที่ ถูกผ่านกระบวนการเพื่อลดไฟฟ้าสถิตนั้นน้ำดื่มที่เราดื่มเนี่ยยังมีไฟฟ้าสถิตอยู่น้ำที่มาใช้ผลิตหมึกเนี่ยจะต้องไม่มีไฟฟ้าสถิตแล้วอย่างนี้ครับก็เป็นขั้นตอนของมันเครื่อง
ฮะ
mix เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติพิเศษที่มีความเร็วในรอบของการผลิตที่มันสามารถจะ mix น้ำหมึกเป็นเนื้อเดียวกันได้
ครับนั่นหมายความว่าแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นก็มีสูตรของมันที่แตกต่างกัน
ครับวันนี้เราผลิตอยู่ประมาณสัก 7-8 ยี่ห้อแต่ละยี่ห้อก็มีความแตกต่างของรุ่นและสีอยู่นะฮะซึ่ง
ครับ ฮะ
knowledge ของเราเนี่ยเป็น knowledge จากประเทศเยอรมัน
ครับ
นะครับเราก็ผลิตเฉพาะรุ่นเฉพาะยี่ห้อ
ครับ
นะฮะซึ่งความยากอยู่ตรงที่ว่าเราต้องผลิตเฉพาะเจาะจงแต่ละรุ่น
ครับ
มันก็เลยต้องมีกระบวนการแตกต่างกันพอสมควร
ครับแล้วเพราะเหตุใดถึงไม่มีคู่แข่งเลยครับ
ผมคิดว่า knowledge ที่ได้เนี่ยมันไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะครับผมยกตัวอย่างถ้าเราจะผลิตหมึกณวันนี้ผมต้องไปซื้อสูตรหมึกมา
ครับ
ประมาณ160 ล้าน
ครับ
ซึ่ง160 ล้านกว่าจะผลิตเพื่อจะcover กับเงินที่ซื้อสูตรผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องง่าย
โหนี่เฉพาะค่า Formula อย่างเดียว
ครับแล้วก็ในประเทศเนี่ยตลาดในประเทศเราไม่ได้ใหญ่มากนะครับ60
ครับ
ล้านคนเนี่ยใช้หมึกจริงๆก็อาจจะสัก10 กว่าล้านคน
ครับ
นะฮะนั้น คู่แข่งที่จะมาตั้งโรงงานเพื่อจะ supply ในประเทศเนี่ยผมคิดว่าเขาคงไม่คิดเขาไป
ฮะ
supply ในประเทศอื่นดีกว่า นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเราเป็นผู้นำมาประมาณสัก12
อ๋อ
ปีแล้วเราผลิตให้กับแบรนด์ในประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากโรงงานผมทั้งหมด
ครับ
มันก็เลยค่อนข้างคู่แข่งคิดว่าถ้าเข้ามาเขาคงคิดหนักเหมือนกันเพราะว่าเราค่อนข้างแข็งในตลาดส่วนนี้เป็นส่วนของการ
ครับ
mix นะฮะผสมหมึกให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็จะมีขั้นตอนของการกรองให้หมึกเนี่ยผ่านกระบวนการกรองที่ละเอียดที่สุดเป็นโมเลกุลเพราะว่าหัวพิมพ์ของเครื่องพิมพ์เนี่ยจะมีขนาดเล็กเป็นไมครอนนะครับ
อ๋อ ครับ
ซึ่ง หมึกก็ต้องถูกกรองให้โมเลกุลมันเล็กที่สุด
อืม
ลักษณะนี้ไอ้นี่เป็นความยากครับ
ครับทำตั้งหลายชนิดเนี่ยครับ หมึกอะไรยากสุดฮะ
เป็นสูตรของ pigment
ครับ
เป็นหมึกที่กันน้ำนะครับมันจะมีส่วนผสมของคาร์บอนปนอยู่นะฮะ หมึกที่สามารถพิมพ์ลงกระดาษธรรมดาและกันน้ำได้เรียกว่าหมึกที่มีส่วนผสมเป็น pigment อันนี้จะยากที่สุดเพราะว่ามีส่วนของการ mix ที่จะต้อง mix ด้วยวิธีการพิเศษซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้คุยกับดร.สุวัฒน์ที่เป็นผู้บริหารที่ดูแลใน R&D ที่นี่ทั้งหมดนะครับ
ครับ งั้นขออนุญาตไปพบท่านเลยดีกว่าครับ
ได้ครับเดี๋ยวเชิญครับ